ทุกร้อนอันใดหรือทาวดี
เรื่องที่เมฆาต้องการครองคู่กับข้า แต่ข้าหามีใจให้เจ้าค่ะ
เหตุใดเจ้าจึงรังเกียจเมฆา เขาบำเพ็ญเพียรเพื่อรอคอยเจ้ามานานเขาเป็นเมฆนาคาผู้ยิ่งใหญ่เหมาะสมกับเจ้ายิ่งกว่านาคาตนใดในนาคพิภพ
ข้าหมายเป็นพรหมจรรย์ บำเพ็ญเพียรตามรอยองค์พระศาสดา โปรดท่านท้าวเมตตาข้า อย่าให้ผู้ใดมาขัดขวางการบำเพ็ญเพียรของข้าเลยนะเจ้าคะ
หากเจ้าปรารถนาเช่นนั้น ข้าจะกล้าขวางการสร้างบารมีของเจ้าได้เหรอ ข้าขออนุโมทนาบุญกับเจ้าด้วย
ท่านท้าว ท่านท้าว ท่านท้าวเคยลั่นวาจาว่าจะให้ข้าครองคู่กับทาวดี และยายท่านจึงไม่ทำตามสัญญา
ทาวดีจะบำเพ็ญเพียรประพฤติเพศพรหมจรรย์ เจ้ากล้าขวางทางสร้างบารมีของนางเลย บาปกรรมนักเจ้ารู้หรือไม่
ถ้าเช่นนั้นแล้ว กลิ่นสาบมนุษย์ในนาคนคร ทาวดีจะตอบท่านท้าวว่าอย่างไร
ราตรีก่อนมีเรือแตกกลางมหาสมุทร ศพมนุษย์ลอยมายังที่นาคานครมากมาย ข้าห้ามมิให้ผู้ใดกินศพมนุษย์ กินศพจึงยังอยู่เจ้าค่ะ รอให้อีแร้งมากิน
ทาวดี เจ้าคงไม่คิดที่จะสมสู่กับซากศพของมนุษย์หรอกนะ
ไอ้เมฆา ดูถูกข้ามากเกินไปแล้วนะ
ท่านท้าว ทาวดีสมสู่กับมนุษย์ในถ้ำทอง ท่านจะต้องฟังข้า
ไม่จริงนะเจ้าค่ะ ท่านท้าว เมตตาข้าด้วย
ผู้ใดจะทำร้ายทาวดีมิได้ ข้าจะให้สร้อยนาคีแก่นางไว้ป้องกันตัว ตราบใดที่สร้อยนาคียังอยู่ที่ร่างของนาง ผู้ใดในสามโลกก็ไม่อาจเอาชนะนางได้
แล้วหากวันหนึ่ง ทาวดีตบัดสัตว์ หาได้ประพฤติพรหมจรรย์ ท่านจะทำเช่นไร
ข้าอนุญาตให้เจ้าลงทันนางได้ตามที่ต้องการ
ข้าขอกราบท่านท้าวที่เมตตาข้า
ขอให้เจ้าบำเพ็ญเพียรเพื่อบรรลุธรรมตามที่ตั้งใจ แสงแห่งธรรมจงสว่างในจิตใจของเจ้า